กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้อยู่กับอ้ายแฮนซั่มเซียนบาคาร่าอีกเช่นเคยต้อนรับทุกผู้ทุกคนเข้า EP3 ของอ้ายแฮนซั่มผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้ายแฮนซั่มแหน่เด้อครับมื้อนี้เรามีทุนมาทั้งหมด360บาทเด้อพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปกันโลดสู ไปครับนำเงิน100ครับพี่น้องไปกันต่อครับมาเปิดมาครับมาอย่าให้มันเสียเวลาเราไปจวดๆจ้าวๆไปเลยครับ อยู่กับอ้ายแฮนซั่มยาวๆเลยครับผมมับเข้าไปสวยงามครับโดนไปอีกครับผม บวกไปอีก100บาทครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากคนละ1ไลก์1แชร์เด้อครับ ฝากคลิปของอ้ายแฮนซั่มแหน่เด้อครับ EP3 นะครับผม EP3 แล้ว อายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำเด้อครับพี่น้อง ครับผมอ้ายแฮนซั่มเซียนบาคาร่าของแท้ ไปครับเปิดมายาวๆครับผมมาบเข้าให้ โอ๊ยสวยงามครับสวยงามไปอีกเก้าครับไปอีกเก้าบวกมาเรื่อยๆบวกมาเรื่อยๆบ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา เราบ่มีสูตรครับผมเราแต่มีเทคนิคเท่านั้นครับผม สนใจเทคนิคก็ทักมาหลังไมค์ได้เด้อครับผมไปกันต่อครับ มาครับยาวๆยาวๆไป เปิดมาเปิดมาครับพี่น้อง ให้มันไหลเป็นสายน้ำไปเลยสวยงามไปอีกดอกเปิดมาเรียบร้อยหวานเจี๊ยบไปอีกดอกครับผม หกเน้นๆหกเน้นๆ บ่ธรรมดาอีหลีอ้ายแฮนซั่มของผม นะครับ ไปกันต่อครับผม ยาวๆไปอีกครับผมน้ำแดงไปครับผมแดงไป แดงไปยาวๆเลยครับให้มันไหลอย่างสายน้ำไปเลย เปิดมาครับพี่น้อง มาบเข้าไว้มาบเข้าไว้ มาบเข้าไว้สวยงามครับเก้าหลังจัดไปเต็มๆครับพี่น้อง มันบ่ธรรมดามันบ่ธรรมดา บักแฮนซั่มนี่อื้อฮือชื่อมันคือ หล่อคือจั่งหน้าตาแท้บ่สูน่าน่าสิว่าแล้วสูไปกันต่อครับ มาครับมาครับผม ไปครับน้ำเงินไปอีกครับน้ำเงินไปอีก1,000บาทเหนาะๆเลยครับเหนาะๆเลย ไหลไปไหลไปยาวๆ สวยหกเรียบร้อย หวานเจี๊ยบเลยครับผมหวานเจี๊ยบ ไปกันต่อครับไปกันต่อ อ้อ มาครับมาครับมาครับผม ใส่ไปอีก200น้ำเงินเหนาะๆไปครับผม เบิ่งเข้าไพ่อยู่มุมซ้ายเบิ่งเข้าไพ่อยู่มุมซ้ายก่อนสิแทงเด้อครับผม ไปครับไปครับให้มันไหลไปให้มันไหลให้มันไหล ให้มันไหลจัดมาอีกดอกเป็นหกเหนาะๆเต็มๆไปอีกดอกครับผม บวกไปยาวๆบวกไปยาวๆโอเคครับผมไม้สุดท้ายครับผมนะไม้สุดท้ายปิดท้ายหนักๆเลยครับจัดไปกันที่5,000 บาทครับ ไม้สุดท้ายขอเนาะๆครับผม มาครับ เปิดมาอีหนู จัดไป เปิดมาครับ มับ มับ โอเคครับผมสวยงามครับพี่น้อง มันสุดยอดอีหลีครับไม้สุดท้ายโอ้โฮ บ่ธรรมดาครับ โอ้ แฮนซัมเอาแล้วสร้างเรื่องสร้างตำนานอีกแล้วครับผมบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างนะอ้ายแฮนซั่มน่ะมันสุดยอดอีหลีท่านผู้ชม มีที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้อ้ายแฮนซั่มแหน่เด้อติดตามไปกันไปเรื่อยๆครับผมฝากช่องอ้ายแฮนซั่มเซียนบาคาร่าแหน่เด้อครับผมนะผมนะเอ็นดูเด็กคนนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ